สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ทักทายกับ FC คือเก่าพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ก็ จะเตรียมดินปลูกนะครับ ไปส่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็ไปที่ 1,000 ถุงพี่น้อง ซีนไว้แล้วก็มีนะครับ จะโลกนู่นโลกไปหน่อยนะครับ พี่น้องก็ยังว่าเลยครับ พื้นที่มันก็มีบ่หลายครับ มีจำกัด นะครับเฮ็ดแรกๆก็คือว่า มาอาศัยล้อมเฟียง หม่องเก็บเฟียงอยู่ครับนี่หม่องเก็บเฟียงนี่ ที่เก็บฟางเก่าสำหรับงัวควายนะครับ ก็มาอาศัยอยู่นำเถิบนำหยังไปพี่น้อง คือคนเรานะครับ จะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็บ่แม่นว่า มันสิสำเร็จรูป ทุกอย่าง มันสิมี ความสวยหรูทุกอย่างนะครับ แต่คนก็จะว่าอยู่ครับว่าคือบ่เฮ็ดจั่งซั้นอันนี้ใหม่แหน่คือบ่สร้างนั่นสร้างนี่ ทุกอย่าง มันใช้เงินนะครับ ใช้ทุน คือเราก็ เริ่มจากติดลบแล้วไปนะครับ กว่าสิบืนขึ้นมา เทื่อละก้าวเทื่อละก้าวนะครับ มันก็บ่ได้ง่าย คือจั่งคิดไว้นะครับ ทำทุกอย่างนี่มันยากไปหมดพี่น้อง มันจะง่ายเฉพาะนักวิชาการนะครับ นักวิชาการก็จะ ฮู้เบิดนะพี่น้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าให้ทำจริงๆแล้วเมื่อเจอปัญหาน่ะ นักวิชาการ ก็มักสิโตนฮ้านก่อนหมู่ คือหยังติ มองแต่ความสวยหรูนะครับบ่ได้มองถึงความผิดหวังว่า ความผิดหวังมันจะเป็นยังไงนะครับ เราจะตั้งรับยังไงดีนะครับ แต่ละวันนะครับ ปัญหาเข้ามาในชีวิตมันมีทุกวันนะครับ มันไม่มีอะไรที่ว่ามีแต่เรื่องสมหวังเข้ามา มีแต่เรื่องปวดหัว ขนาดไม่ทำก็ยังปวดหัวก็ยังเหนื่อยเลย แล้วทำมันจะเหนื่อยไหมล่ะมันก็เหนื่อยนะครับ วันนี้ก็ไปส่งอย่างว่าพี่น้องกาฬสินธุ์ 1,000 ถุง กว่าจะได้ 1,000 ถุงนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เป็นเรื่องยากมากนะครับ กว่าจะทำมาได้แต่ละถุง หลายๆคนก็จะว่าอยู่ว่า มัน น่าจะทำเป็น กองหรือว่าทำสต็อกไว้เยอะๆอันนั้นก็ใช่ครับ แต่มันขายทุกวันนี่แหละพี่น้อง อยากสต็อกบ่อยากสต็อกอยู่มันขายทุกมื้อลูกค้าสั่งมาเขาอยากได้เงินทุกมื้อ ได้เงินทุกวันนะครับก็มาเพื่อมาจ่ายลูกน้องนะครับ จ่ายค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับ ทุกวันต้องมีค่าใช้จ่ายครับ คือต้องเลี้ยงดูลูกน้องนะครับ มันไม่ใช่ว่า ทำไปแล้วเลยนะครับ ทุกอย่างนะมันมีค่าใช้จ่ายหมดนะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ ก็คือมีแต่รายจ่ายนะครับ คือ ผมจะเล่าให้ FC ฟังนะครับว่า หลายๆคนนะครับอาจจะเห็นผมทำเนี่ย อาจเห็นเอาขึ้นรถนี่ ไปส่งลูกค้านี่ มันง่าย มันง่ายมันง่ายครับ นะครับ ไปปุ๊บวางปั๊บเก็บเงินปุ๊บกลับบ้านนับเงิน คนทุกคนจะมองอย่างนี้ แต่ที่จริงแล้วพี่น้องกว่าจะมายืนอยู่จุดนี้นี่นะครับ ขนาดว่าจุดนี้นี่ก็ยังบ่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตเลยพี่น้องยังต้องคืบคลานยังต้องสร้างยังต้องทำอยู่ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ บอกเลยชีวิตมันไม่ได้มีอะไรที่มันง่ายนะครับ มีแต่แนวยากๆนะครับกว่าจะมา ยืนหยัดอยู่ที่ว่าทำได้วันละ1,000ถุงวันละ 700-800 ถุงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ หลายๆคนนี่อยากจะเดินตามนะครับในการทำผมจะบอกไว้พี่น้องว่า อันนี้แบบเว้าแบบจากใจอ่ะไม่ได้คุยนะครับถ้าคุณหัวใจอ่ะ หัวใจคุณอ่ะไม่ได้นี่มันเฮ็ดบ่ได้เด้ครับดินปลูกเนี่ย คุณต้องหาวัตถุดิบ มาหมัก หมักแล้วก็ต้องมากรอก อันเป็นก้อนก็ต้องมาตี แล้วก็ใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็ต้องเอาขึ้นรถขึ้นรถแล้วก็ต้องไปเรียง 4-5 ขั้นตอนกว่าจะได้เงินเขาพี่น้องแต่ละขั้นตอนนี่ก็ต้องมีเวลายิ่งกระบวนการหมักนะครับแล้วก็การหาวัตถุดิบมาทำนี่มันยาก กันยากนะหลายคนอาจจะมองว่าโอ้ยใบไม้บ่จะอึดดอกไปหามาได้ไสก็ได้ใช่ครับ แค่เราจะกวาดมาแค่มาหมักทำพืชผักสวนครัวเราเนี่ยมันง่าย แต่ถ้าเมื่อคุณทำขายเนี่ยคุณจะทำยังไงให้มันได้ แล้วก็ลูกค้าจะเชื่อใจได้ยังไงว่าวันพรุ่งนี้คุณจะมีของขาย คุณต้องมีของขายตลอดเวลาคุณต้องมีของขายตลอดปี ถ้าวันไหนที่คุณไม่มี นะครับคือคุณหาไม่ได้คุณทำไม่ได้ปุ๊บนี่คุณจะเข้าไปต่อแถวใหม่ทันทีนะครับคุณจะ กลับไปเริ่ม นับศูนย์ใหม่ทันทีลูกค้าคุณจะหายวับ ไปหมด นะครับเขาต้องไปต่อคิวใหม่นะครับ นี่แหละนะครับ ผมเฮ็ดอยู่ในซุมื้อนี่ผมก็วางแผนไว้อยู่ว่า step 1ปีแรกต้องเฮ็ดจั่งใดปี2จั่งใดปี3จั่งใดนะครับ อันนี้วาง step ไว้อยู่นะครับเดี๋ยวให้มันไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเล่าให้ FC ฟังนะครับว่า ผมกำลังจะคิดจะทำอะไรคือถ้าเว้าไปนะตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นการที่ว่า โม้เฉยๆนะครับเดี๋ยวจะมี step ต่อไปนะครับมีหลายอย่างนะครับ ที่เราต้องเฮ็ดต้องสร้างนะครับต้องสร้าง ที่นี้นี่นะครับต้องสร้างความมั่นใจด้วยว่าเรามีของขายตลอดต้องสร้างแหล่งวัตถุดิบเองนะครับ สร้างแหล่งวัตถุดิบเองแล้ว ก็ต้องหาตลาด หรือรักษาตลาดให้มันได้นะครับ รักษาตลาดให้มันได้นะครับแล้วก็ต้องหาเพิ่มทำไมต้องหาเพิ่มการหาเพิ่มในที่นี้นี่ นะครับมันเหนื่อยนะเวลาเราหาเพิ่มเพราะว่าเราต้องมีลูกค้ามาหลายขึ้นจำนวนของก็ต้องมีมากขึ้น แต่หาเพิ่มไว้เพื่อว่าลูกค้าบางคนเนี่ยนะครับร้านต้นไม้นะครับ อาจจะ แก่ตัวไปไม่มีลูกหลานมาสืบทอดทำกิจการนี้ต่อเฮ็ดบ่ไหวก็ต้องเลิกเฮ็ดแล้วเรานะครับก็ต้องหาลูกค้า ที่ สัดส่วนที่มันหายไปเพื่อว่าเราต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงองค์กรเราคือกันนะครับ ทุกวันทุกวันเนี่ยต้องใช้เงินในการหล่อเลี้ยงนะครับลูกน้องเนี่ยต้องใช้เงินนะครับมาทำงานเนี่ยเราต้องหาเงินให้เขาใช้จ่ายทุกวันนะครับ มันยากเหมือนกันนะพี่น้อง ไหนอะการเป็นเถ้าแก่นี่ไหนจะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่างวดรถค่าน้ำมันค่านั่นค่านี่แล้วลูกน้องอีกนะครับถ้าลูกน้อง อยู่บ่ได้นี่เราก็อยู่บ่ได้เดะเราต้องพึ่งเขานะครับ เราไม่สามารถทำคนเดียวเองได้ ถ้าเขา บ่อยู่นำเราแล้วปุ๊บนี่เราก็จะ เราก็สิ วูบลงคือกันพี่น้องเราเฮ็ดบ่ได้เดะ คือทั้งจะไปหาวัตถุดิบมาทำทั้งจะส่งของนี่คือผมนี่ก็ล้นมือแล้วนะครับไหนจะมากรอกอีก นะครับ มันทำไม่ได้หรอกครับ หลายๆคนเนาะจะบอกว่าคือไม่ทำลักษณะนั้นลักษณะนี้นี่ คืออันนั้นเป็นแค่มุมมองของวิชาการนะครับ แค่ข้อสงสัย ว่าเห็นในทีวีต้องทำเครื่องบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆ คือมันมาใช้กับหน้างานของเราจริงเนี่ยมันยากนะครับไม่ได้เลยล่ะ เพราะว่ามันมีฝุ่นนะครับถ้าสมมุติว่าเราซื้อเครื่องจักรมาพี่น้องตัวหนึ่งนี่เป็นล้านเนี่ยมาเจอฝุ่นเนี่ย แค่ไม่กี่วันนี่ร้างเป็นจั่งใดพี่น้องเงินล้านหนึ่งนี่หายวับไปกับตาเลย แล้วมันใช้งานไม่ได้มันใช้งานไม่ได้เราทำไงทีนี้ ก็ต้องเรียกช่างมาซ่อมช่างมาซ่อมแล้วเป็นยังไงต่อไป ช่างมาซ่อมมันก็เป็นค่าใช้จ่ายอีก จากที่เครื่องหนึ่งเนี่ยเครื่องเป็นล้านนี่ซ่อมไปซ่อมมาเครื่องอาจจะเป็น10ล้านก็ได้ นะครับแล้วก็มันไม่คุ้มกันนะครับ ในการที่จะทำนะครับ เอาง่ายๆเลยทุกมื้อนี้พี่น้องแค่ขนาดว่า ทำของส่งลูกค้านี่ยังปวดหัวเลย แล้วจะมาปวดหัวเรื่องถ้าไปซื้อเครื่องจักรมาบรรจุนี่ ผมบอกเลยครับว่า โอ้พี่น้องเอ๊ยอยู่บ่ได้ดอกนะครับปวดหัวมากเป็นประสาทแน่นะครับ อันนี้ก็เล่าให้กับ FC ฟังนะครับว่า อาจจะมองดูง่ายนะครับในสิ่งที่คนอื่นเฮ็ดนะครับ มันจะเปรียบเทียบต่อไปคือในสิ่งที่คนอื่นทำนะครับ เราจะคิดว่ามันง่ายหมดนะครับ แต่เมื่อเราได้ลองเฮ็ดแล้วพี่น้อง มันบ่ง่ายเดะ เราอาจจะมองว่าโอ๊ยเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นคือได้วะเฮ็ดอันนี้คือรวยวะเฮ็ดอันนี้คือมีลูกค้าวะแต่ถ้าเราลองไปทำดูเองดูสิครับ มันไปไม่รอดนะครับมันมีหลายอย่างพี่น้องเมื่อเราเจอปัญหาต่างๆนะครับ ลูกค้าจะสร้างความมั่นใจให้เราได้ไหมนะครับเลื่อนเข้าหลายก็บ่ดีพี่น้องส่งของ อันนี้ก็มีออเดอร์มาเยอะอยู่นะครับเนี่ย แต่ผมก็ยังทำไม่ทันนะครับ ถามว่าที่จะคิดจะแบ่งงานนี่ไปนี่ สมมุติว่าเนาะ สมมุติว่าบางคนมีความคิดคือว่าอยากจะให้คนในหมู่บ้านเนี่ยทำ โดยการเอางานเนี่ยไปให้เขาทำแล้วไปแจก แจก แจกเขาเฮ็ดแล้วก็ไปเก็บมา อันนั้นยิ่งปวดหัวใหญ่พี่น้อง มันไม่ใช่เย็บผ้านะครับ ถ้าเย็บผ้าทำแบบนั้นได้ อันนี้น่ะ ทั้งจะมาปั่นมากรอก แล้วสมมุติว่าเรามาปั่นแล้ว เราใส่รถไปให้เพิ่นกรอก แล้วไปเก็บของมาอีกพี่น้องเอ้ยนะครับ ปวดหัวนะครับ บอกไว้เลยครับ สร้างภาระให้กับตัวเองเฉยๆ บางอย่างอะ คิดน่ะมันใช่ แต่เวลาทำน่ะมันไม่ใช่นะครับ มันมีหลายอย่างเนาะนะครับ ก็ฝาก FC ไว้นะครับ ว่าผู้ใดเห็นคนเฮ็ดหยังก็ซ่างพี่น้องนะครับ อย่าว่ามันง่ายครับ มีแต่แนวยากๆครับ บ่มีหยังง่ายในชีวิตดอกครับ ถ้ามันง่ายปานนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ คนประสบความสำเร็จในชีวิตเบิดแล้วนะครับ เราอาจจะไม่ได้เห็นข่าวคนที่เจ๊ง คนที่ล้มละลายหรอกครับ อันนี้เล่าให้ฟังพี่น้อง ถ้าอยากจะขอบคุณช่องของผมนะครับ กดปุ่ม Super Thanks ด้านล่าง ปุ่มขอบคุณได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ